วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตีพาพี่น้องมาร้านขายดอกไม้เนาะค่ะ
Skal vi den, ja?
ค่ะร้านขายดอกไม้
Kanskje den.
ก็จะมีของตกแต่ง ร้าน
Kanskje den.
เยอะแยะเลยค่ะ อืม มีทุกรูปแบบนะคะเนาะที่นะคะข้างในร้านเพิ่นเนาะเดี๋ยวเราเบิ่งกันค่ะ ต้มได้ไหน
And they have bigger lemon.
Yeah
Yeah, yeah.
เลมอนบักนาวค่ะ
You see something look.
โอ้เดี๋ยวเสื้อย่าน
Look at my yeah.
ใครชอบพี่น้อง งามเนาะเบิ่งดูค่ะ
Hvad er det?
อันนี้บ้านเฮาก็มีนะคะนี่แบบนี้เนาะนี่บ้านเฮาก็มี อืม สวย อ้าวอ้าว
Magnus, kom hit. Kom, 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 pappa.
ให้พี่น้อง
Kom, pappa. Se.
อืม
Ser du den her?
นะคะสามสิบเก้า โคน
Her spiser flua for man ikke ned.
สวยพี่น้อง สวยสวย
Sånn. Se sånn.
อืมออกมาเยอะแยะเลยค่ะ มีแต่ สวยๆ
This, this one eat, eat
Yeah
mango.
Oh, this one hot.
Yeah, called, called the heart.
อืม
Hjerterank.
โอเค พี่น้องนะฮักบ่
Look, se, se her, Magnus.
น่ารัก มากแต่เป็นสีแพงนะคะ
Magnus, se her. Se her. Ja, se,
หลายตังค์เนาะ
se, se, se.
อุ้ยบักนัดย้อน สับปะรดย้อน
Se, se, se.
ย้อน สับปะรด บักนัด
You see, you see this one? Close. I show you. Look, look here. Film me. Because when Mango sit inside here, I'm gonna see.
<laughs> Yeah.
Det er
อืม
Spiser fluene der.
ปะลูกปะปะนี่ผักกูด ไม่ใช่ผักกูด เฟิร์นค่ะพี่น้องเฟิร์นอ๋อ
Uh, fun, fun make them stay inside.
อื ม
Look. Ja.
ปะปะ
Kom, kom, kom. Kom, se. Må helpe pappa, holde i handa pappa.
เลยแวะ
Ja, og så putter du den inni der.
เดี๋ยวมันกัดมือ นะ
Sånn. Nei, må passe, må passe fingrene.
ระวัง นะ กัดมือนะ
Pass fingrene. Sånn.
กัดมือไหม
Pass fingrene. Tror flua går inni nå.
บอกกัด ซ้ำ อุ้ย กัดแล้ว อืมเอาลูกปะอืม
<laughs>
โอ้ สวยค่ะพี่น้อง
Og fingrene, vet du.
สวยงาม สวยงาม ต้นไม้สำหรับไปอยู่ในบ้านเนาะคะเนาะ อันนี้เหมือนอยู่ในป่าเลยไปไปดูผักกันก่อน ไปดูผักกันก่อน นี่เด้แม่ปลา
Basil.
บาซี Yeah, this in Thailand have also this one.
Ja.
บ้านเฮาก็มีเนาะคะเนาะ
Black.
โอ้ นี่เดย่อน
Ja.
สวยค่ะ สวย
Lys inni der.
อะไรบะโดดแช่บะโดด
Sånn pause i dag.
แช่บะ
Sausage.
อืม
Eh?